คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณลี่จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับเครื่องรางที่ได้รับมาบูชา จนทำให้ได้เจอกับเรื่องแปลกๆตามมาครับเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปประมาณสักสิบปีที่ผ่านมา ของขลังจากล้านนาครับ สวัสดีชาวแก๊ง The Ghoster ทั้ง แปดหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบหก ท่านด้วยนะครับตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณลี่ได้เป็นที่เรียบร้อยครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกันเลยครับสวัสดีครับคุณลี่
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
อ่าคุณลี่ถามจริงหลับไปยังเนี่ย
ยังไม่ได้นอนเลยพี่นอนเล่นเกม
<laughs> จริงปะเนี่ย พรุ่งนี้ไม่ต้องทำงานเช้าๆสบายๆใช่ไหม
จริง ค่ะไม่ได้ทำงานค่ะอืม่
อาโอเคตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ่าแถวแถวลาดกระบังค่ะ
จากแถวลาดกระบังคุณลี่กับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ค่ะ
แล้วปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ย้อนหลังค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
มาวันนี้มาคุยกันแบบสดๆช่วงเวลาสักตีสี่กว่า
อืมค่ะใครฟังก็
ๆเรื่องที่เกิดขึ้น
ร้อนๆหนาวๆหน่อย
เออเกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้ของขลังจากล้านนาคุณลี่
ค่ะก็สวัสดีพี่แจ๊คนะคะแล้วก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
ก็เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องนานมาแล้วอะค่ะต้องมีเป็นสิบปีบวกๆนะคะ
อืม
ก็ลี่ขอออกตัวก่อนแล้วว่าเมื่อสิบปีที่แล้วอะลี่อะทำงานกลางคืน
ครับ
นะคะ ลักษณะงานที่ลี่ทำเนี่ยก็คือเป็นงานในร้านคาราโอเกะ
อืม
นะคะแล้วก็คือลักษณะงานที่ลี่ทำก็คือจะเป็นแบบนั่งกับลูกค้าดื่มเหล้า
อืม อืม
อ่าซึ่งเราต้องใช้อะไรตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ลี่ได้รับมาเนี่ยค่ะ
อืม
ไม่ได้มาจากความตั้งใจของตัวเองนะคะ
ครับ
ก็คือได้มาแบบงงๆอ่ะพี่แจ็ค
ยังไงอ่ะ
ก็คือหนูอ่ะลี่อ่ะก็คือทำงานในร้านปกติแต่คือสมัยก่อนอ่ะก็คือยังไม่ได้ศัลยกรรมแล้วลี่ไม่ได้เป็นคนสวยขนาดนั้น
ครับ อ่า
แล้วทีนี้ก็คือแบบเราก็เหมือนทำงานไปวันๆน่ะพี่แจ๊คทำงานเหมือนแบบก็ได้บ้างไม่ได้บ้างตามประสาเราอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
จนมันมี เด็กผู้ชายคนหนึ่งใช้คำว่าเด็กผู้ชายแล้วกัน
ครับ
เขาก็เหมือนไม่ได้สนิทกันกับลี่นะแต่อยู่ดีๆมาวันนึงก็แบบ
ครับ
เออพี่เนี่ยผมให้อันนี้นะ
อ่า
อ่าซึ่งเราก็รับมาแบบงงๆว่าเออมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ครับ
แล้วสิ่งที่เราได้รับมาก็คือเป็นเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งซึ่งลี่เพิ่งค้นทางอินเทอร์เน็ตมาก่อนที่
ไม่ไม่เดี๋ยวนะหมายถึงว่าตอนนั้นคุณลี่ครับโทษขอโทษทีตอนนั้นที่น้องเขายื่นให้อ่ะเขาบอกไหมว่าทำไมเขาถึงให้เรา
ค่ะค่ะได้ค่ะ อือฮึ เขาแค่บอกว่าอ่ะให้เนี่ยจะได้ทำงานปังๆนะ
อ๋อ
ใช
อ่ืมอืมเราก็ไม่ได้ถามอะไรถูกป่ะว่านี่คืออะไร
ค่ะ อืม เราก็ไม่ได้ถามเราก็งงๆแบบเอออะไรอ่ะเออเราก็รับมาแบบงงๆอ่ะพี่
อ่า อ่า อืม
แล้วคือลี่อ่ะไม่เคยแบบว่าศึกษาอะไรทางเนี้ยมาก่อนแล้วคือก่อนก่อนที่ลี่จะมาเล่ากับพี่แจ๊คอะลี่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร
อืม ครับ
จนเพิ่งจะไปค้นมา
เออเออ
เดี๋ยวเฉลยตอนหลังอันนี้อะ
อ่าอืม
ว่าคืออะไร
อืม
อ่ะโอเคลักษณะของที่ลี่ได้มาค่ะเป็นสีดำสนิท
อืม
เป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ในท่าที่เหมือนร่วมเพศกัน
อ่า สีดำ
ค่ะ สีดำสนิทเลยพี่แจ๊ค
เออเออ
อ่าแล้วเราอ่ะก็คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งเนี้ยคืออะไร
อ่า
อืมพี่ก็รับมาแล้วก็ในความในความเข้าใจของเราอ่ะอืมก็คงเป็นเหมือนเครื่องรางของขลังอย่างนึง
อืม
เราก็บูชาไปตามเหมือนแบบอ่าไหว้ด้วยน้ำเปล่า น้ำหวานขนมแล้วก็ดอกไม้สดอะค่ะ
อันนี้คือเราคิดเอง
เราคิดเอง
อ่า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 
ใช่แล้วก็ไหว้ของเราแบบนี้
ครับ
ทุกวันพระแบบนี้ใช่ไหมคะก็คืออาทิตย์ละครั้งไหว้
ครับ
ซึ่งพี่แจ็คลี่ขอได้จริงๆ
อืม
เช่นสมมติว่าวันนี้ลี่จะไปทำงานลี่ก็ไหว้ใช่ไหมคะแล้วลี่ก็ขอว่าขอวันนี้ไปทำงานนะเจอลูกค้าดีๆ
อืม
แล้วก็แบบได้เงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วเดี๋ยวจะถวายแบบนี้จะทำบุญให้อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งลี่ได้ทุกครั้ง
ครับ
อืม แล้ว คือลี่พยายามคิดอันนี้เป็นสิ่งที่ลี่คิดเองนะคะว่าเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราได้มามันขาวมันเทามันดำหรือมันอะไร
อืม ครับ
แต่เราคิดว่าเราอะขอแล้วเราได้แล้วเราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับของสิ่งนี้
อืม อืม ครับ
เรามันมันก็คงจะแบบ อ่าเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือน ก็คงจะทดแทนกันได้
ครับ
อ่ะนะคะในความคิดของลี่
อืม
จนเหมือนเวลาผ่านไปอะค่ะก็คือคือลี่ตอนนั้นน่ะลี่อะเช่าห้องอยู่ใช่ไหมพี่แจ็คแล้วคือเพื่อนลี่อะจะมานอนห้องบ่อยมากแต่คือลี่อะจะเป็นคนที่จิตแข็ง
อืม อืม
ก็คือไม่เคยเห็น
ครับ
ไม่เคยเห็นเลยแต่ว่าคนรอบข้างก็คือเห็นหมด
อืม
คนรอบข้างก็จะแบบคือคือพี่พี่แจ็คน่ะออกไหมห้องจะเป็นห้องสตูดิโอนะคะมีเฟอร์นิเจอร์มีเตียงมีระเบียง
ครับ
ก็คือแบบ จะมีเพื่อนอะที่มาห้องจะเห็นบ่อยมากว่า
อ่า
เหมือนมีเงาดำ สองเงาเดินแวบไปแวบมามุมนั้นมุมนี้
อืม อืม
ระเบียงบ้างห้องน้ำบ้าง
อืม
ในห้องบ้าง ซึ่งลี่อะไม่เห็น ลี่ก็ใช้ชีวิตปกติลี่ไม่เห็น
อืมอืม
อ่าจนมันจะมีช่วงหนึ่งอะค่ะที่เขาตอนนั้นเขาฮิตต่อผมกันมากใช่ไหมพี่แจ๊ค
ครับ
ลี่ก็ไปต่อผม แล้วก็ อยู่ใช้ชีวิตปกติแต่เพื่อนอะตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วเห็นเงาคนเหมือนรูปผมลี่อยู่
อืม ครับ
ค่ะ ก็แล้วเพื่อนเล่าให้ฟังตอนเช้าลี่ยังพูดติดตลกว่าหรือผมที่ไปต่อมาเป็นผมผีหรือเปล่า
อ่า อืม
ก็เลยไปเอาออกเพราะว่าเพื่อความสบายใจของเพื่อนที่อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
อืมแต่คือลี่ก็มีฝันนะพี่แจ๊ค ทุกทุกวันโกนหรือวันพระเนี่ยลี่จะฝันว่าเห็นคนเดินไปเดินมาในห้อง
อืม อืม
แต่คือเราไม่กลัวพี่แจ็คนึกออกไหมเราไม่กลัวเราก็เฉยๆเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ
ครับ
จนกระทั่งมันมีลี่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะตอนหลังๆเนี่ยคือลี่เริ่มทำงานเริ่มไม่ไม่ค่อยปังแล้ว
อืม อ่า
แล้วก็อาจจะบวกกับเราอ่ะเมาบ่อยใช่ไหมพี่แจ็คเริ่มไม่ตื่นไปใส่บาตรเริ่มไม่ได้ไปทำสังฆทานพูดง่ายว่าไม่ได้ทำบุญให้ของที่เรามีอ่ะ
อ่า ครับ
ใช่คือเริ่มไม่ค่อยได้ทำบุญอ่ะแล้วทีเนี้ย ลี่ก็เริ่มป่วย
อืม
แบบไม่มีสาเหตุ
ครับ
ค่ะแต่ก็คือก็ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ก็คือป่วยป่วยแล้วก็เริ่มเริ่มแบบว่า เหมือนมันป่วยอ่ะพี่แจ๊คคือทุกวันอย่างเงี้ยนอนเราก็จะเห็น เหมือน มันมันจะเรียกว่าเป็นยังไงอ่ะมันจะเป็นฝันกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ
อืม อืมอืม
อืมเป็นฝันกึ่งหลับกึ่งตื่นว่าเราเห็น ผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
แล้วก็เหมือนพยายามที่จะมาคุยกับเราแต่คือสภาพคนเละนะพี่แจ๊ค
อืม ครับครับเป็นเหมือนแบบ
คือเละ
เละๆ
เละอ่ะเละเละแบบ
เออ เออ
คือไม่ใช่คนแน่นอนอ่ะเราเห็นคือไม่ใช่คนแน่นอนคือมาแบบเละเละมาก
อ่าอ่า อ่า
แล้วที่นี้ก็คือพูดกับเราว่า ไปอยู่ด้วยกันไหม
อืม
เสียงอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
ครับ
ไปอยู่ด้วยกันไหม ไปเถอะ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะลี่ก็แบบ คือคือเราเห็นแบบเนี้ยบ่อยมากจนเราอ่ะอยู่คนเดียวไม่ได้อ่ะพี่แจ๊ค
อ่า ครับ
อืมเราอยู่คนเดียวไม่ได้จนมันมีวันหนึ่งที่ลี่นอนคนเดียวแล้วลี่รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วมันหนักจริงๆ
อืมอืม
คือ ก็นอนปกตินอนอยู่บนที่นอนคือพี่พี่แจ็คลองนึกภาพตามนะคะห้องหนึ่งสตูดิโอใช่ไหมแล้วประตูอ่ะกับเตียงก็คืออยู่ห่างกันมาก
อื ม ครับ
แต่คือในลักษณะที่ลี่นอนมันเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่น
อืม
ก็คือภาพเดิมผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
เละๆมาเลยนะเละๆแบบเละมาก
อ่า อ่า
ก็พูดคำเดิม ไปอยู่ด้วยกันไหม
อ่า
ฆ่าตัวตายสิ
หุย
ไปอยู่ด้วยกันเถอะแบบนี้พี่แจ๊ค
หุย ครับ
เออหนูพูดแล้วหนูยังแบบใจสั่นอยู่อ่ะ
พูดตรงๆเลยเหรอคือแบบฆ่าตัวตายสิ
ใช่พูดแบบนี้ฆ่าตัวตายสิ
ฆ่าตัว อุ้ย อืม
ไปอยู่ด้วยกันไปด้วยกันแบบนี้พี่แจ๊คแล้วคือเราอ่ะในในลักษณะกึ่งหลับกึ่งตื่นของเราอ่ะ
อืม ครับ
เราก็คือเหมือนเราสู้กับเขาแล้วเขาก็พยายามดึงเราอ่ะกระชากเราลากเราอ่ะแล้วก็พูดว่าไปไปด้วยกันไปด้วยกันแบบเนี้ยพี่แจ๊ค
อ่า อ่าอ่า
แล้วคือในในในลักษณะในฝันของเราเหมือนเราสู้กับเขาเราไม่ยอมอ่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยลี่ก็ตื่น แต่สิ่งที่ลี่พบก็คือว่าพี่แจ๊คลี่ไม่ได้อยู่บนเตียง
ครับ
ลี่อยู่หน้าประตูค่ะ
หน้าประตูเลยเหรอ
หน้าประตูเลยแต่คือยังอยู่ในห้องนะพี่แจ๊ค
เออ เออเออ
คือตัวหนูว่าอยู่หน้าประตูเท้าหนูชี้ไปทางประตู
เฮ้ย
คือการที่เราอ่ะ จากเตียงเราอ่ะคือเตียงกับตรงนั้นไปต้องมีการเดินประมาณ สี่ห้าเก้า
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้ที่คนเราอ่ะจะนอนดิ้นจากเตียงไปถึงหน้าประตูแบบนั้น
อ่า
ลี่ก็แบบ ไม่ได้ละอยู่ไม่ได้ทีนี้ก็คือให้เพื่อนอะมาอยู่ด้วย
อืม ครับ
แล้วลี่กลายเป็นว่าลี่กลัวการนอนหลับอะพี่แจ๊ค
อืม
ใช่เพราะลี่กลัวว่าลี่จะเจอแบบนี้อีกลี่กลัวว่าลี่จะไม่ตื่นขึ้นมาอีก
ครับ
ทีนี้เพื่อนที่มาอยู่ด้วยอ่ะ เขาก็มาอยู่กับเรามาคอยดูแลเราเอาคงเอาข้าวเอาอะไรมาให้เรากินแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วทีเนี้ยก็ลี่ก็ใช้ชีวิตปกติอาบน้ำอะไรเงี้ยปกติอาบน้ำสระผมปกติแต่ทีเนี้ยเพื่อนคนที่มาอยู่ด้วยเนี่ยมันเป็นคนที่กลัวผีขึ้นสมองมาก
อืม ครับ
แล้ว อยู่ดีๆมันก็บอกลี่ว่าเอ้ยวันเนี้ยเดี๋ยวอยู่คนเดียวก่อนนะพอดีมีธุระ
อืม
แล้วก็มันก็หายไปลี่ก็เออไม่อะไรก็พยายามอยู่คนเดียว สรุปหลังจากนั้นอีกสองวันมันค่อยมาเล่าให้ลี่ฟังว่าวันนั้นที่มันกลับ มันเห็นคนอยู่ในห้องกับลี่
ครับ
ค่ะแต่คือเห็นเป็นเงานะพี่เป็นเงาดำๆบวกกับมันอ่ะเข้าห้องน้ำที่หลังลี่พี่แจ๊คคือเวลาเราอ่ะเข้าห้องน้ำที่ต่อจากคนที่เขาอาบน้ำสระผมพี่แจ๊คนึกออกใช่ไหม
อ้ออ้อ ครับ
กลิ่นในห้องน้ำมันจะต้องหอมฟุ้งเป็นกลิ่นสบู่ยาสระผม
ใช่ ใช่
แต่เพื่อนลี่บอกว่าได้กลิ่นเหมือนอะไรตายในห้องน้ำ
เหม็นเน่า
กลิ่นกลิ่นเหม็นเน่า
อ้อ
ลี่ก็แบบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะมันหนักแล้วว่ะทำยังไงดีอ่ะ
อืม
คือเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วว่าตอนนั้นอ่ะ แล้วลี่ก็ไม่กล้านอนไม่กล้าอะไรจนทีเนี้ย เพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะก็เลยเหมือนแนะนำว่า ไปทำบุญไหม
อืม
อ่าเราก็ไปทำบุญแต่ถามว่าไปทำบุญมันก็ ไม่ได้เหมือนมีอะไรดีขึ้นนะคะเราก็ยังรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ในห้องเราอ่ะพี่แจ๊ค
ครับ
อืมแล้ว ทีเนี้ยเพื่อนอีกคนนึงก็เลยแนะนำว่าไปหาร่างทรงไหม
อืม
อ่าซึ่งในย่านในย่านอ่าตรงนั้นนะคะตรงที่ลี่อยู่ในสมัยก่อนน่ะ
อืม
พูดได้ไหมคะว่าเป็นที่ไหน
อ่าพูดได้พูดได้
อ่ะเอาแถวเจริญกรุงแล้วกันพี่
กว้างๆอ่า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 ได้
เจริญกรุงอ่ะแถวแถวย่านเจริญกรุงอ่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้เพื่อนก็เลยแนะนำพาไปที่ตำหนัก
อืม
เหมือนเป็นตำหนักร่างทรงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
แถวแถวนั้น
อืม
คือ ตอนนั้นอะลี่ลี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่เชื่ออะไรเรื่องพวกนี้นะคะเรื่องร่างทรงเรื่องอะไรอะไรเงี้ยแต่คือเราเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะเราไปเราไปทำบุญก็แล้วเราสวดมนต์ก็แล้ว
อืม ครับ
ห้อยพระก็แล้วแต่ว่า เราก็ยังเห็นเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ
อืม
อืมซึ่งคนรอบตัวก็เห็นเราไม่ได้เห็นคนเดียว อืมทีนี้ลี่ก็เลย ไปที่ตำหนักนี้ คำแรกที่ร่างทรงทักคือ ไปเอาอะไรมา
อืม
ดีนะยังมีเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
อืม
เกือบตายแล้วเนี่ย
ครับ
เราทักอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ลี่ใจสั่นเนี่ยแล้วลี่ถามว่าทำยังไงได้บ้างคะ
อืม
เขาก็ให้ผ้ายัน จำแต่ลี่จำไม่ได้ว่าผ้ายันเป็นลักษณะยังไงนะคะแต่แต่เป็นผ้ายันสีแดง
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าให้ไปเอาของสิ่งนั้นนะคะออกมาจากห้อง
อืม
แล้วก็มาอยู่ที่ตำหนักเนี่ยเจ็ดวัน
อืม
เขาจะช่วยเขาจะทำพิธีให้
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าของที่เราได้มา ทำมาจากกระดูกผีตายโหง
อา
ลี่ลี่ช็อกไปเลยนะคะพี่
อา อา
คือเราไม่รู้เลยว่าเราอ่ะรับของสิ่งเนี้ยมาจากเด็กคนนั้นแล้วเขาให้เราด้วยเจตนาอะไรอ่ะ
ครับ ครับ
ลี่ก็ช็อกแล้วลี่ก็แบบ อ่ะ แล้วที่เนี้ยก็คือเขาก็ทำพิธีทางทางของเขาอะค่ะมีการอาบน้ำมนต์มีการสวดมนต์ทำนู่นทำนี่แต่คือหลังจากนั้นคือลี่ไม่ได้รู้นะคะว่าของสิ่งเนี้ย
อืม
หายไปไหนแล้วเพราะว่าเขาเอาไปทำพิธีให้เราคือเราก็ไม่ได้เห็นของ
ครับ
แต่คือลี่ก็มีการทำพิธีสวดมนต์อาบน้ำมนต์กับเขาอะเจ็ดวัน
อืม
แต่คือมันมีมันมันมีเรื่องเรื่องที่แบบว่าแปลกๆก็คือว่า ในในระยะเวลาที่เราเราทำเนี่ยค่ะ
อืม
คือคือคือลี่อ่ะเขาไม่ให้ลี่ออกจากตำหนักนี้เลยนะคะเขาให้ลี่อยู่ที่นั่นเลย
ครับ ครับ
ให้นอนตรงนั้นนอนหน้าหิ้งพระอะค่ะ
อืม
คือเราเราคือในขณะที่นอนในตำหนักเนี่ย คือถามว่าก็เห็นไหมเห็น
อืม
ยังคงเห็นเงาดำวอบแวบวอบแวบเดินไปเดินมาแต่เหมือนเขาน่าจะทำอะไรเราไม่ได้แล้วเราอยู่ในที่ที่แบบ เหมือนเหมือนเหมือนแข็งกว่าแบบนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ คือ ก็ก็จนจนมันจบ เรื่องนี้ไป
อืม
หลังจากนั้นลี่ก็คือไม่เคยไม่เคยแบบว่า กล้าจะไปบูชาของพวกนี้อีกเลยนะคะ
อืมอืมอืม
ค่ะเรื่องก็เป็นประมาณนี้พี่แจ๊ค
ครับ
หนูหนูเล่าเร็วไปปะ
แล้วสรุป ไม่หรอกสรุปเราไปเอาอะไรมา
อืม มันคืออิน
อินใช่ไหม
ใช่มันคืออินแต่
อ่า อืม
คืออินเนี่ยมันเป็นของบูชาของขลังจากทางล้านนาใช่ไหมคะคน
อืม อืมใช่
คนทางเหนือจะรู้จักกันดี
ใช่ใช่
ซึ่งตัวอินเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปของแต่ละพื้นที่
อืม อืม
แต่ของลี่มันน่ากลัวมากมันเป็นแบบ
อืม
มันเป็นรูปผู้หญิงผู้ชายที่เป็นท่าร่วมเพศกันแล้วล็อกกันแบบแน่นอะพี่แจ็ค
อืม อืม
แล้วเขาใส่กรอบมาให้เราอย่างดี
อืม เนี่ยผมกำลังเปิดดูข้อมูลนี้อยู่เป็นอินล้านนา
อืมซึ่ง ใช่
อันนี้ที่ผมเปิดดูคือเป็นลักษณะสีดำเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเขาบอกว่าเป็นเนื้อหินแกะแต่เท่าที่อ่านดูข้อมูลน่ะ
อือหือ
ก็เป็นที่นิยมอันดับต้นๆของชาวล้านนามีแต่โบราณช่วยให้สมหวังในรัก
ใช่
เครื่องรางมหาเสน่ห์คู่ครองชายหญิงนิยมแสวงหามาไว้ครอบครองกันทุกครัวเรือน
ค่ะ
ด้วยคุณวิเศษของอินนั้นเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมไม่เป็นรองด้วยลักษณะทางเอกลักษณ์ของอินจะทำให้มีเสน่ห์อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภข้าวของเงินทองไหลมาเทมาค้าขายดีร่มเย็นเป็นสุขอินจึงเป็นหนึ่งในเครื่องรางที่ได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันอย่างไม่เสื่อมคลาย เออแต่แบบ
ค่ะแต่
แค่แต่วิธีการทำก็ดูแปลกๆเอออืม
ของที่ลี่ได้มานั่นแหละ ใช่แต่ของที่ลี่ได้มาทางร่างทรงบอกว่าเหมือนเป็นกระดูกผีตายโหง
อืม อืม
กับเหมือนพวกดินตามหลุมศพ ดินป่าช้าอะไรประมาณนั้นคือเขาบอกเลยว่าเนี่ยเป็นของไม่ดีนะที่ได้มา
อืม อืม ผมว่ามันอยู่มันอยู่ที่คนทำก่อนอยู่ที่ที่มาที่ไปก่อนว่าใครเป็นคนทำ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าแบบเหมือนพวกพระเครื่องใช่ไหมคะก็ยังมีเหมือนทำจากพวกของของดีของไม่ดีอะไรแบบเนี้ยลี่น่าว่าคิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกันแต่ของลี่เนี่ยคือมันหนักตรงที่ว่า
เออ อืม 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 อืม
เราไม่รู้ตัวว่าเราอะ ได้มาด้วยเพราะอะไรแล้วคนที่ให้เราเขาให้เราด้วย
อืม
ด้วยแบบว่าจิตแบบไหน
อืม
ความคิดอะไรถึงเอามาให้เราแบบเนี้ยค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ของพวกนี้นะจำไว้เลยนะฮะคุณผู้ชมผู้ฟังครับของพวกนี้นะที่เป็นของเครื่องรางบูชาอะไรต่างๆถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปอยู่ๆมีใครก็ไม่รู้ เอามาเอามาให้เราหยิบยื่นมาให้เลยว่าเนี่ยอ่ะเอาไว้บูชาอันนี้จะดีอย่ารับ จะรับได้ต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนหรือถ้าได้มาจากต้นทางเลยอ่ะถ้าเรามีความเชื่อความศรัทธาอยู่แล้วอยากจะไปหามาบูชาเพื่อความสบายใจอยู่แล้วอ่ะไปหาที่ต้นทาง
จริงค่ะพี่แจ๊ค ค่ะ
เอออย่าไปหาแบบมาจากคนกลางซึ่งเราไม่รู้ที่มาที่ไปจริงๆอันเนี้ยอันตราย
เราก็แบบอย่าเที่ยวไปรับจากใครมั่วๆเลยอะค่ะเพราะเราไม่รู้เลยว่าคนที่เขาเอามาให้เราอะเขาให้เราด้วยแบบเจตนาอะไร
อืม อืมอืม อืม ใช่ใช่ใช่นั่นแหละอย่าไปรับอย่าไปรับของพวกนี้
ค่ะ ค่ะพี่แจ๊ค
นะเราฟังกันมาหลายเรื่องแล้วอันตรายอันตรายครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
พี่แจ๊คขอฝากช่อง
ครับ
TikTok ได้ไหมคะ
เอารีบเลยเอาเอา <laughs> ยังไม่ทันจะลาเลยอ่ะเชิญเชิญอ่ะเชิญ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 
<laughs> ขอฝากช่อง TikTok นิดนึงนะคะก็
จ้า
อ่าชื่อช่องพี่เชอสายมูนะคะภาษาไทย
อืม อืม
ค่ะ
อ๋อเราเป็นสายมูนี่เอง
เราเป็นสายมูพี่แจ๊คคือหลังจากเกิดเรื่องนี้หนูเปลี่ยนเลยนะหนูก็คือกลายเป็นสายมูเลยหลังจากที่หนูเกิดเรื่องนี้เพราะว่า
อ่า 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 อ่า
เมื่อก่อนน่ะลี่ไม่ได้เชื่อเรื่องผีอะไรมากมายคือเป็นคนไม่กลัวพี่แจ๊ค
อืม อืม
ก็เลยไม่ได้เชื่อแต่พอเจอกับตัวก็รู้สึกว่าเออมันมีจริงนะ
อืม
มันมีแหละ
นะ เออ
ใช่ค่ะ
อ่ามูได้นะไม่ได้ไม่ได้แบบผิดอะไรหรอกแต่
ใช่ค่ะ
ต้องอยู่ในกรอบกติกา มูพอประมาณนะ
ค่ะ หนูเป็นสายแค่แบบไหว้ขอพรแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เลิก
เออ
เลิกบูชาแล้วค่ะกลัวจริง
เออนะเอาแบบแค่แค่แบบสบายใจก็พอ ผลสุดท้ายเรา
ๆค่ะ
มูเสร็จ แต่สุดท้ายจริงๆเราต้องลงมือทำด้วย
ค่ะพี่แจ๊ค
นะโอเค
ค่ะ
โอเคได้ครับคุณลี่ขอบคุณมากๆเลยที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว